ครับเพื่อนๆครับช่องโดโด้พาเที่ยว พาลูกเที่ยวกินตามสบายครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ กลางเมืองน่าน ใช่ไหม <laughs> นี่ มี คุณแม่จันทร พามาฮะพามาแอวเมืองน่านเนาะ <laughs> มากลางเมืองน่านเลยสวัสดีครับพี่ยังโดโด้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เรามาถึงน่าน ตั้งแต่เมื่อคืนฮะ วันนี้เราเข้าเมืองเนาะ เดี๋ยวจะไปวัดภูมินทร์นะครับ เพื่อนๆ คุณแม่พามาวัดภูมินทร์ นานแล้วนะคุณเป็นเป็นสิบปีแล้วใช่ไหมเราไม่ได้เข้ามา ที่น่านนี่ น่าจะเป็นสิบปีแล้วครับ เพราะว่าเรามาครั้งสุดท้ายนู่นเรามา แวบเดียวเองนะ มาเมื่อตอนโดโด้อยู่ชั้นชั้นประถมอ่ะ
ปหนึ่ง
เอออยู่ชั้นปหนึ่ง นี่ครับ นี่ฮะแล้วเราได้ได้ไกด์ดี
ข้ามไปฝั่งโน้นเนาะ
อ่าข้ามไปฝั่งนู้นไปไปไหว้พระก่อน นี่ครับ
ภรรยา
บรรยากาศของเมืองน่านครับให้เพื่อนดู เป็นวันที่หยุดยาวเนาะรถค่อนข้างเยอะ รถค่อนข้างเยอะครับ คนก็เยอะ รถกรุงเทพก็เยอะ ไป เข้าเมืองมา
อันนี้ไม่ไม่ใช่ ก็อันนี้บอกจะซื้อ
อ๋อ ที่ เพื่อนๆ เอ่อเคยได้ยินข่าวไหมฮะ เมืองน่านเนี่ยเขาอนุรักษ์เนาะ บรรยากาศที่อยู่กลางเมืองเนี่ย ก็จะตรงนี้ถนนคนเดินนะฮะเดี๋ยวเอ่อเขาเรียกว่าถนนคนเมือง เดี๋ยวค่อยมาเดินดูเดี๋ยวไปไหว้พระก่อน พูดต่อว่าเมื่อกี้ เอ่อเขาเป็นเมืองที่อนุรักษ์นะเพราะฉะนั้นร้านค้าที่จะมาตั้งเนี่ยต้อง ต้องต้องอนุรักษ์ด้วยเช่นอันนี้เป็นต้นนะเซเว่นอีเลฟเว่นที่เนี่ย เขาก็จะต้องทำ ร้านสีสันให้เข้ากันกับบรรยากาศ ที่ ที่เพราะว่าอยู่ตรงนี้มันเป็นจุดเหมือนกับเป็น เป็นวัฒนธรรมอะฮะเซเว่นอีเลฟเว่นสีเปลี่ยนไปเห็นไหมฮะ คุณเซเว่นอีเลฟเว่นที่นี่สีจะไม่เหมือนที่อื่น นะเขาอนุรักษ์ไง โอ้นี่ร้านก๋วยเตี๋ยวเออไม่ใช่ร้านข้าวซอย ร้านข้าวซอย ร้านข้าวซอยอ่ะน่าทาน <laughs> อืม ไปครับเดินไปวัดภูมินทร์ฮะ เราได้ที่จอดรถไกลหน่อยเดินมาถึงศาลหลักเมืองน่านนะครับ ศาลพระหลักเมืองน่าน นี่ครับ ไปเดี๋ยว เรามาถึงแล้วเราก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองกันซะหน่อย เรามาถึงกลางเมืองเราก็ไปไหว้ศาลหลักเมืองน่านเนาะ อ่า นี่ศาลหลักเมืองใช่ไหมครับ สวยงามอ่ะ นี่ศิลปะของของทางเมืองนี้เลยเนาะ ยังมองมองว่าถ้าเมื่อกี้เราเลี้ยวเข้ามาจอดในนี้คงคงไม่ได้เนาะเต็มเต็มหมดอ่ะ เต็มหมด อ่ะไปไหว้ศาลหลักเมืองกันครับ เดินมาตรงนี้ ประวัติเสาหลักเมืองน่านและศาลหลักเมืองน่าน นี่ ผมถ่ายไว้อย่างนี้นะไม่รู้เพื่อนจะมองเห็นเปล่า อาจจะแคปหน้าจอไว้อ่านก็ได้นะครับนี่ครับ อ่ะไป ดูเดินมาต่อ แดดกำลังดีฮะแต่ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ อืมมาดู บรรยากาศหน้าเสาหลักเมืองน่านครับ เราไปซื้อดอกไม้ก่อนใช่ไหมฮะ ซื้อดอกไม้ นี่ครับ ใช่ไหมเป็นไปอย่างที่ผมคิดนะฮะเดี๋ยวมาดู มาดูด้านในนี้ อ๋อไม่ใช่ฮะตรงนั้นน่าจะเป็น ตรงหลักเสาจริงอ่ะเพราะข้างในเป็น เป็นพระพุทธรูป อยากรู้ว่า อยากรู้ว่าคืออะไร มาดูนี่ครับ การสร้างอุโบสถล้านนาวัดมิ่งเมืองอ๋อนี่ครับ เพื่อนๆอาจจะแคปหน้าจอไว้อ่านก็ได้นะครับ
ตามสีนะเนี่ย
อืมไป ขึ้นไปข้างบนถอดรองเท้าไว้ตรงนี้ ถูกตามสีหมายถึงอะไรสี
โอ้ก็เกิดวันพุธ
อ๋อ
คนเกิดพุธกันวัน
ว่าใครสีไหน
เราสองสี
โดโด้สีชมพู
ว่าสีชมพูวันอังคาร
อ๋อผูกตามสี อืม ไปครับไปขึ้นไป อ่านั่งไหว้ตรงนี้โดนั่งลง ไปตรงนี้ก่อน โดถอดหมวกออกถอดหมวกวางไว้ ถอดหมวกวางไว้ตรงนี้ อืม อืม นี่คือเสาหลักเมืองน่านนะครับ ด้วยวางนี้ นะครับวางดอกไม้
เนี่ย อาจารย์อาจารย์ทำแบบนี้ แล้วลูกก็ดึงไปดึงแล้ว
อืม
มันก็มาจอดตรงนี้พอดีเลย
อืมเขาจะทำให้พอดีมาตรงนี้พอดี
พี่โดครับมาแล้วพี่โดมา
เอาเลยลูก
พี่โดครับ
โอ้
พี่โดครับ เอามือมา
เอามือมา สาธุ สาธุ สาธุ
มาเลย
อ้อมทีเดียวเลย เอออ้อมไปทีเดียวแล้วก็ผูก
ทำไปเขาทำมาพอดี
เออ
เชียนยืนเอ้ยชัดมีชัดยืนแล้วทุกคนก็เวียน
ไม่ใช่เดินคนเดียวเดินคนเดียวตามไปเลย
เข้ามาดูใน พระอุโบสถวัดมิ่งเมืองครับ
นะครับ ครู่นะครับอีกรูปนะครับ
นี่ครับด้านข้าง ศาลหลักเมืองนะฮะ เมื่อเจอเรือ เจ้าพ่อพระหลักเมืองน่านครับ เรือเจ้าพ่อพระหลักเมืองน่าน มีสองลำ ใหญ่ยาวมากครับ อ่า มาที่ ถนนคนเมืองครับ ดูกันครับเขามีอะไรขายบ้างครับ อืมส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้า เป็น หอที่วาง ที่วางโทรศัพท์เนาะ แล้วก็ทำจากไม้
เหมือนคนเฒ่าคนเฒ่าอย่าง คนหนุ่มก็ใส่ได้เจ็บ
ผ้าไทยแต่ว่าตัดสไตล์วัยรุ่นใช่ไหมครับ อืม แต่นี้โอกาสที่เราจะใส่นี่ยังจะมีไหม <laughs> ให้โดโด้ซื้อให้โดโด้ อืม
ลูกชอบไหม
นี่ครับ
โอ้สองร้อยห้าเก้าก็ไม่แพง
อืม ครับ
อืม ลดได้เท่าไหร่ ลูก
สามร้อยแปดสิบ
ลด
อืม
เหลือเท่าไหร่
สามร้อยแปดสิบค่ะ อันนี้สามร้อยแปดสิบเก้า
ลดได้แค่นั้นเอง
อ๋อ
น่าจะสามร้อย
อืม
คุณตั๊กได้จ่ายเงินแล้วครับ <laughs> ผ้าเป็นผ้าอะไรคุณ
ทำไม
เป็นผ้า
ถ้าพันคอ
ถ้าเป็นคำว่าคลุมไหล่เป็นเนื้อผ้าฝ้ายผสม
เป็นเนื้อผ้าฝ้ายอ๋อครับ ยามบ่ายอาจจะร้านค้าน้อยก็เป็นเสื้อผ้าจะเป็นส่วนใหญ่ครับย่านนี้ครับ อืม ผ้าพันคอ ครับ สัญลักษณ์ของเมืองน่าน
ค่ะโลโก้นะ
เราจะเข้าไปณวัดภูมินทร์นะครับ เป็นชมความสวยงามของวัดภูมินทร์นะครับ อืม มีพุทธศาสนิกชน มากมายครับข้างเลยครับ จุดเอ่อที่มีหุ่น รูปปั้นกระซิบรักเนี่ยฮะ จะเป็นจุดที่ <laughs> โดนถ่ายรูปมากที่สุด ใครๆก็จะมาถ่ายรูปกับหุ่นนี้นะฮะพร้อม ท่าทางที่ <laughs> เหมือนกับเข้าคิวรอถ่ายนะ อ่า จุดยอดนิยมจุดยอดนิยม ยอดนิยม อืมจุดยอดนิยมที่มีคนน่าจะเป็นจุดที่มีคนถ่ายรูปมากที่สุดเนี่ย อืม ใช่ จุดยอดนิยมครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวรอครูตักมาถ่ายมั่งฮะ โดยเฉพาะหนุ่มสาว มาถ่ายกันเป็นคู่ก็ต้องมาถ่ายกันตรงนี้ เพียง อ่าทำท่าด้วย
พี่ก็ครับถ่ายแม่ใช่ไหม
<laughs> อ่ะไป <laughs> จุดนิยมโดโดไปถ่ายฮะโดไป ใครถ่ายกันเราก็ต้องถ่ายมั่งครับ เดี๋ยวหามุมหามุมกันนะ หามุมกัน <laughs> เดี๋ยวนะ ต้องมุมนี้โอ้มุมนี้ถึงจะสวย โอเครถ รถที่นั่งชมเมืองฮะ รถนั่งชมเมือง